สวัสดีครับ วันนี้ไปไหน
บางแสน
ไปบางแสนกันด้วยเจ้ามอไซค์ ซื้อมาไม่ค่อยได้ขับเลยฮ่าฮ่า อ่ะไปดูกันจะไปได้หรือเปล่า
แล้ว มาแล้วนะ
ไม่ค่อยมากินแล้ว เดี๋ยวมาอีกทีก็ตอนเย็นนู่นน่ะ
ตัดสินใจออกจากบ้านตอนสิบเอ็ดโมงก็อย่างเงี้ย อาหารตามสั่ง อยากนั่งริมทะเลนะได้นั่งนานหน่อยกินเบียร์
มันไม่มีไง นั่งมอไซค์มาจนถึงอ่างศิลาเป็นไงบ้างครับบรรยาย บรรยายความรู้สึกหน่อย ร้อนไหม ไม่ก้น
ไม่นะครั้งนี้โอเคเลย หน่อยกับการมา
ตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายโต๊ะนะครับ มานั่งริมทะเล
จิบน้ำแก้ควยแล้วได้สบายสบาย
มาแล้วครับสองอย่าง สั่งไปทั้งหมดกี่อย่างนะห้าเลยเหรอ ฮะ
ฮะ
สั่งไปห้าอย่างเลยเหรอ
สี่อย่างมั้งข้าวผัดด้วยรวม
ชิมดิ ชิมผัดผงกะหรี่ เอาละครับชิม ผัดผงกะหรี่ เป็นไง
รสมันกลางๆ
กลางๆแต่ว่าไม่แต่ว่าไม่จัด
ไม่จัดจ้านมาก
แต่น้ำ ชึบ แซ่บ ทำหน้าอย่างนี้แซ่บแน่นอน อันนี้คือ นี่อะไร ยำตะพู ใช่ไหม ยำถั่วพูกำลังจะเข้าปากอืม ยำถั่วพูอร่อย
น้ำปลาพริก
กินหมดแล้วไป
หมดแล้ว
ต่อบางแสน
ชอบเกงขาสั้น
สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ตอนนี้อยู่ไหน
ตลาดปลาบาง
ตลาดปลาบางแสนค่ะ คอยดูในกันมีอะไรขายกินกันบ้าง
ก็มาพักอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ก็มาอยู่ตรงนี้หาของกินตรงนี้นั่งกินกัน
อืม เดินดูของกินกัน หอยเชลล์ชีส ปลาสดสด
โอ้มีฝั่งนู้นด้วย
อืมไปเดินดูไป เดี๋ยวทางนี้ค่อยมาเดินทางนี้น่าจะเป็นของกิน
โอ้โหราคาดีเวอร์
ถูกแพง
ถูก
เหรอ
ญี่ปุ่นจริงญี่ปุ่น
อืม ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ อะไร
ลองกินอะไรไหม
โอ้โห
โอ้เพิ่งกินมา
กินอาหารทะเลมายังอิ่มอยู่เลย เพิ่งกินเมื่อห้านาทีที่แล้ว จะมาให้กินต่อแล้วเหรอ
โอ้ทำไมเราไม่มากินแถวนี้อ่ะ
ไม่รู้หรือสิ
ไม่รู้
มันอบชีส อืม โมจิ สองลูกหกสิบลูกสามสิบ อืม
อ๋อมีโซนนั่งกินด้วย
อืมโซนนั่งกิน หมูกรอบหมูกรอบ
อืม
อืม อืม
สะอึกแล้วอ่ะ
เป็นไร
ไม่รู้ ไม่ยังสะอึกไม่หายเลย มาเที่ยวไง อย่างคนเขามาที่เนี่ย
อืม
เขามาแค่กินจริงๆเหรอคือเขาไม่ได้น้ำทะเลเขาไม่ได้ไปบางแสนหรอก
ว่าเดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จเขาคงไปเย็นๆไงร้อนเขาอาจจะคิดเหมือนหลิวก็ได้
แต่มันไม่ได้บรรยากาศเหมือนที่เรานั่งนะ
อืม ร้อนนะ
เออ ทำไมรู้สึกเราอุเลยอะ
ขนาดของเราไม่มีพัดลมเลยยังเย็น
โทรศัพท์กูเนี่ยเราอุเลย
อืม เราไม่รู้จักปิด นี่ญี่ปุ่นซูชิต้องมี <laughs> จบ
โอ๊ย จะร้อนไปไหนวะ
ตอนนี้อยู่บนเขาสามมุก จุดชมวิวมีลิงครับมีลิง กินทิ้งกินขว้างมากเลยตั้งแต่ขึ้นมา ลิงเยอะมาก อืม เดิน
มันไม่คิดจะแย่งอะไรใครแล้ว
เดินยังกับว่าที่นี่คือที่ของมันก็ใช่ที่ของมันมันอยู่ตรงนี้มานานแล้วด้วย เพราะฉะนั้น จึ้ง มีอะไรเอ่ยข้างบน
โอ้ย
จุดชมลิงเฮ้ยจุดชมวิว ลิงตูดแดงก็มี ทะเล
ไม่มีอะไรเลย
มีทะเลให้ดู อืมบรรยากาศข้างบนเขาครับจุดชมวิว
ดูสภาพดิ ไม่ไหวแล้วอ่ะกินจนออกปากแล้วอ่ะ
กินได้เละเทะมากเลย แม่สามมุก หลังจากไปจุดชนลิงเอ้ยจุดชมวิวเออถูกแล้ว ก็มาศาลเจ้าแม่สามมุกกัน
มีสามชั้นนะข้างบนอ่ะ พวงมาลัยก็เดี๋ยวมันจะมีจุดให้เนาะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ต่างหาก
แล้วเขาว่า
อันนี้คือต่างหากใช่ไหม ชุดนี้
ต่างหาก
ต่างหากไหว้ต่างหาก
ให้ดอกไม้นี้ไว้ไหน
แล้วไหว้แล้วดอกไม้ธูปเทียนไหว้ตรงไหนคะ
ดอกไม้วางข้างในได้เลยค่ะไหว้แล้ววางข้างในได้เลย อันนี้ให้แรกนะคะ กี่ชุดคะ
สองชุด
สองชุดแปดสิบบาทค่ะ
ขึ้นชั้นสอง นู่นว่ายกระถางแดง อืมจอดตรงนี้แล้วก็ได้ ที่นี่น่าจะสะอาดก็พอเดินได้อยู่แหละ
อันนี้ก่อน
ใช่เหรอ
จุดตรงไหนก่อน
ตรงกลางนี่ไง สามสามสาม หรือเปล่า มีกี่กระถาง
สามหก เก้า เอาไปเก้าก่อน เอามาเก้าก่อน
เคาะระฆัง สามยาม ดังดี ก็มาถึงหาดบางแสนจนได้ อ้อฮ่อฮ่อฮ่อ ใช้เวลานานมาก ถึงแล้วบรรลุเป้าหมายกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ จากบ้านมาหาดบางแสนระยะทาง แปดสิบ กิโลใช้เวลา ห้า ชั่วโมง จ้า จ้า อื้อหือ มองไม่เห็นขาเลยครับท่าน โอ้โห น้ำทะเลบางแสน ไม่มีคำว่าใสเลย ลงทะเลกันดีกว่า ไม่ได้ลง อยู่ลงคนเดียว จบคลิป มาถึงบางแสนจบคลิปลงทะเล